ดอกผักบุ้งของพี่มันคงจะเก่าว่างดีคนดีเลยมาเงียบหาย มันไม่สู้เพลงหรอกเพลงแรปใช่ไหมที่น้องเคยบอกให้พี่ฟัง หรือว่าชุดรำวงมันทำทรงไม่ค่อยลอยเลยไปใส่เอวลอยพันนั้น เที่ยวโชว์นั้นโชว์นี่ลงแสงสีมัวมันน้องไปเป็นนางรำในร้านผับ ทุ่มเสื้อรำวงไปทำทรงโคโยตี้น้องไปเป็นเทพีลาลาว ทุ่มพี่บ่าวให้นั่งร้องนอนราวในหัวใจราซา ลืมเพลงรักเคยรำดอกผักบุ้งมาลืมเพลงลูกทุ่งเรเก้สตาร์ไปฟังเพลงสากลแล้วสาวหนุย เธอไปย่อลานลาวมาลืมบ่าวลำวงไปเป็นเด็กหนังช่องอยู่ในดงผู้ชาย ชื่อเสียงเลื่องลือหางเครื่องออกลายมากลายเป็นเด็กหนังริง ทุ่มบ่าว